เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง สามสิบห้า บาท เล่นไปด้วย เติมไปด้วยได้ เร็วสุด ห้า นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา สี่ ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุยโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน map Terminal สิบสาม นะครับอ่าก็คือเราจะมาเป็นพนักงานในการแยกคนเข้าประเทศนั่นเองว่าจะแยกว่าเฮ้ยไอ้นี่ใช่คนจริงหรือเปล่า หรือว่าไอ้นี่เป็นปีศาจหรือว่าไอ้นี่ลักลอบเข้าประเทศอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กันก่อนแล้วไปดูกันเลยครับตอนนี้เราได้มาเป็นเอ่อได้เข้ามาที่ทำงานเราแล้วเทียบเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> พูดเมื่อกี้ลิ้นพันไปหมดนะฮะตื่นเต้นไงตื่นเต้นมาทำงานวันแรกเนาะโอเคอย่างแรกเราหยิบเทปมาใส่ใส่ทำไมวะใส่ตรงนี้เหรอปึ๊บอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะอ๋อ
Welcome, valued employee.
เขาสอนในการ ทำงานว่า
This is your first night on duty here at Terminal thirteen.
แบบทำงานอันนี้ที่นี่ต้องแบบทำอะไรบ้างอย่างนี้นะครับเราทำงานอยู่ที่ Terminal สิบสามนะ
Travelers will arrive at your counter and scan their passport.
ฮะ เขาบอกว่าเออนักท่องเที่ยวจะมาที่เคาน์เตอร์ของเรา แล้วก็สแกนพาสปอร์ตนะครับผม
Their data and travel details will appear on your monitor.
แล้วเขาก็บอกว่าเราเนี่ย จะต้องดู detail ว่าแบบว่าชื่อตรงไหมแล้วก็เออ
This is very important.
เกิดวันเดียวปี
Your job is to ask a few questions to make sure their answers match their data.
เกิดวัน เดียวปีเกิด ตรงไหม แบบว่า เออนั่นแหละนะครับผมเออลิ้นอะไรก็ไม่รู้นะ
If everything checks out, accept the traveler's passport and let them through.
ฮะ โอเค ก็นั่นแหละ เนาะทุกคนก็แค่เช็ค ว่าไอ้นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาที่ไม่เคยผ่านไปเนี่ย
Occasionally, something won't feel right or their story will not
มันแบบว่า ใช่ คนไหมหรือว่าจะ เป็นคนบ้าหรือจะอ้องอ้องเออเออเหมือนผมหรือเปล่า
In that case,
<laughs> โอเคทุกคนก็ปล่อยให้เขาพูดไปกัน
hesitate to reach for the gun below your counter.
ก่อนแล้วกันเนาะ ระหว่างนี้เราขอสำรวจหน่อยนะครับวันนี้คืออะไรมันเป็นเศษอะไรวะ
Be careful, some will not be who they say they are.
เฮ้ยมันเป็นรอยอะไรอ่ะ มันไม่เขียวๆอย่างเงี้ยนี่คือแคปซูลอะไร วะ
If you let one of those through,
ไม่เขียวๆอะไรอ่ะ
the company insurance will not cover what happens next.
อะไร don't leave a mess mess don't leave don't leave a mess เขาบอ
Good luck,
กว่า
and thank you for keeping our country safe.
อย่าทิ้ง ความสกปรก ไว้ โอเคอ่ะให้ทุกคนอ่ะกลับมาที่เดิมหน่อยให้ทำอะไรครับอย่างแรกทำอะไรเอ่ย grab a mop เขาบอกให้หยิบไม้ถูพื้นโอเคสงสัยนั้นจะให้ไปถูพื้นไอ้รอยเขียวๆเมื่อกี้แหละนะครับโอเคถูปึ๊บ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 เอาเพื่อนไปสู่ถูอันอื่นดิอ๋ออันนี้ไม่ใช่โอเคเพื่อนอันนั้นถูเลยโอเคโอเคทุกคนมาระหว่างนี้เราก็มารอนะครับผมรอเอออะไรนะรอคนแรกนักท่องเที่ยวคนแรกเฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยทำงานวันแรกเนี่ยอุ้ยอันนี้ใช่จอห์นวิกปะเนี่ยครับเฮ้ยเหมือนจอห์นวิกเลยอะโอเคโทมัสเวทเกอร์ Hey hope your night been smooth so far โอเคเขาบอกว่าหวังว่าการทำงานในค่ำคืนนี้หวังจะผ่านไปได้อย่างไหลลื่นลื่นไหลนะครับโอเคคนนี้ชื่อโทมัสโอเคอ่าผมจะถามเออ job นะครับผม Professional driver the professional driver specializing in luxury with โอ้เขาบอกว่าไอคนนี้เขาเป็นแบบว่าคนขับรถแบบพิเศษนะครับผมขับให้แบบว่าคนแบบมีฐานะแบบมีวงตระกูลมีอะไรอย่างนั้นอะนะครับ แล้วก็ถามเรื่องอะไรอะ duration นะ duration ว่ามามากี่เดือนอ่ะสามเดือน โอเค ก็ถูกก็ตรงก็ตรงอะต่อไป reason I'm from I'm from England born in Birmingham อ๋อโอเคมาจากอัง England ก็ถูกนะครับนะโอเคก็ปกติอะมั้งอะไปไปไปน่าจะผ่านคนเนี้ยอ่าโอเคโทมัส วติเกอร์คนนี้ เป็นคนครับ ไม่ใช่ผีไม่ใช่ภูตผีปีศาจอะไรทั้งสิ้นนะอ่าเป็นคนนะครับ คนคนโอเคฮะ มาเรามารอดูคนต่อไปกันดีกว่าครับ มารอเลย เอาเพื่อนหาย เอาเอาเพื่อนหาย เพื่อนหายเฉย <laughs> เพื่อนหายเฉยเลยทุกคนเชไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำงานคนเดียวนะครับ เชมา ไหนล่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเชสวัสดีครับผมสวัสดีครับหุยอันนี้อะไรครับเนี่ยเฮ้ยอันนี้แต่งตัวเหมือนเป็นเด็กนักเรียนเลย Jacob Farmers Evening feel quiet in here tonight อ๋อโอเคครับสแกนเลยเมื่อกี้ไม่รู้เขาพูดว่าอะไรนะฮะเชมาคืออย่างแรกชื่อ Jacob Farmer เกิดปี สองพันหนึ่ง เออเป็น student นะครับ มาจากแคนาดาเนาะแล้วก็มาที่นี่หนึ่งเดือน แล้วก็มาที่นี่เพื่อเออสังเกตแบบผจญภัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะเคยถาม origin หน่อย คืออะไรวะ origin เนี่ย from Canada Big Mountain Big Lake อ๋อ มาจากแคนาดาโอเคถูก โอเค อ๋อ origin นี่คือถามว่ามาจากไหน duration เหรอ duration ก็มา มากี่เดือน มากี่เท่าไหร่ อ่ะหนึ่งเดือนก็ถูก อ่ะต่อไป job job I'm still a I'm still a student studying geography อ๋อ เป็นเด็กนักเรียนนะ ถูกนะครับ อ่า ถามหน่อยว่าทำไมถึงมาที่นี่ล่ะ On a little adventure before school start again On a little adventure อ๋อ ก็ถูกนะ ก็คนป่ะ คนไหมอ่ะไม่เสียงอะไรดังๆวะ อืม ก็คนไหมมา exploration มาหนึ่งเดือนมาจากแคนาดา เขาเป็น student ก็ดีนะก็ดีก็ไป ผมว่าน่าจะถูกแหละคนเนี้ย ถูกแน่นอนครับ เคยเชิญครับผม Have a good one โอเคเอ้ยทำไมทำหน้าบึ้งอย่างนั้นน่ะ ไม่ถูกไม่ถูกใจอะไรผมวะเนี่ย เออน่ากลัวนะเนี่ย โอเคคนนี้ คนครับผม อ่า โอเคฮะ ไปดูคนต่อไปกันครับ นี่คือเราเราต้องรอใช่ไหมน่ะ อ๋อสงสัยเขาน่าจะปล่อยมาตามคิวเนาะ ไม่ใช่แบบว่ามายืนเรียงเรียงเรียงอะไรอย่างงี้นะครับเคอามาเร็ว มาเร็ว เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา ไม่ใช่ร้านค้านะครับแต่ก็เรียกเข้ามาเนาะเคเอามาแล้วเอ้ยเดินเร็วๆหน่อยดิ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงเดินเร็วๆหน่อยครับ คุณผู้หญิงหุยดูหน้าดิ ดูหน้าหน่อยโห <coughs> คุณคลาร่า หนูเหยิน นกูเย็นนกูเย็นสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาจากสิงคโปร์ โอเซสิงคโปร์เธอบอกว่าเธอน่ะเป็นลูกครึ่งนี่โอเคครับ โอเคอย่างแรกเราถามว่ามาจากไสเนาะมาจากไสอ่ะ Born in Singapore is my home always will be อ๋อเขาบอกว่าเกิดที่สิงคโปร์โตที่สิงคโปร์ตายที่สิงคโปร์โอเคครับ <laughs> โอเคถาม duration หน่อยครับ มากี่วันครับ two week อ๋อสองสามสัปดาห์ โอเค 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 ดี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 อะถามเอ่อ job หน่อยครับ I work in ฮะ auditing department อีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 อันในนี้เป็น government auditor อ่ะถาม ขอถามอีกรอบอันนั้น government auditor I work in auditing department it possess detail heavy work แต่มันก็ auditing auditing อันเหมือนกันนะเอาลองลองถามอันอื่นก่อน โอเค ต่อไป reason ทำไมถึงมาที่นี่ครับ Here for an inspection ใช่ไหม ใช่ไหม in in อะไรอะ inspection nothing personal อ๋อ มา in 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 inspection business ก็เกี่ยวกับธุรกงธุรกิจละมั้งนะครับ แต่ผมขอถามธุไอ้ job อีกทีดิ government auditor เหรอ มันก็ auditing department คาร่าคาร่าก็ ก็ ก็ ก็ปกติว่าคนดู ก็ก็มัน auditor auditor เหมือนกันนะโอเค ผมว่าผ่านครับพวกนี้ ผ่านครับผม เชิญครับ see you soon see you soon อะไรอ่ะแปลกๆเฮ้ยแต่ละคนนะทุกคน นักท่องเที่ยวนี่สงสัยผมน่าจะรู้สึกแบบ รู้สึกเองเนาะรู้สึกรู้สึกไปเองนะครับโอเคอะฮะ รอรอรอไม่มีอะไรไม่มีอะไรผวาไปเองนะครับโอเคทุกคน ไม่รู้กูหยิบปืนไปก่อน What happened? อ๋อไฟดับเฉยๆนะทุกคนไฟดับเฉยๆนะครับไฟดับไฟดับไฟดับโอเคกลับไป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 ขออนุญาตไปเอ่อ restart the power ก่อนนะโอเคนี่เป็นไง speak English ด้วยโอเคครับผมทำการ restart the generator นะฮะโอเคปั๊บโอเคอ่ะถือปืนมาก่อนป้องกันตัวนะฮะโอเคตัวจริงทำอะไรไม่ได้มึงมาทำไมมึงใครเนี่ยคุณใครครับเนี่ยเมื่อกี้ใครอ่ะเมื่อกี้ใครวะทุกคนตัวสูงสูงเลยอ่ะโคตรน่ากลัวโอเคครับสวัสดีครับนี่ถือปืนจ่อเลยใช่คนไหมบอกมาดีๆอีธานโค Evening how your shift โอเคครับผมมาถามมาปกติคุณอีธานโค เกิดหนึ่งเก้าแปดหกเคยถามเอ่อ origin หน่อยครับ เกิดมาจากเยอรมนี โอเค มาจาก Came State อ๋อ State from เยอรมนีนะทุกคนโอเคครับ duration ล่ะ มาเอ่อ three day อ๋อโอเค โอเค duration มาสามวันเนาะโอเคครับนะดูหน้าตาหน่อยเหลาเหลาเอาการนะเคยถาม job ล่ะครับทำงานอะไรครับ Office job back เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะถามมาหนึ่งก่อน Lesson จ้า few silent meeting อ๋อ business meeting อ่าโอเค โอเค ถาม job อีกรอบดิ job Office job back home yeah keep me traveling แต่อันนี้มันเขียนว่า account manager อะ account manager ไม่ใช่เหรอพี่ มึงไม่ใช่คนเลย อ้าว คนเหรอ โพโพขอโทษครับ โพขอโทษ เดี๋ยวนะ อ๋อ หนวด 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 โอเค โอเค โอเคหนวดหนวด หนวด หนวด ตกใจหมด นึกว่าอะไรครับ อ่ะ สแกนเลยพี่ชาย สแกน สแกน เร็ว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 รีบรีบไป รีบไป โอเค ชื่อ คาร์ลอส เมนดูซ่า เป็นอาอาชีพช่างตัดผมมาจากสเปน มาสามเดือน โอเค อ่ะ ถาม origin ครับ มาจากสเปน อ่า Full of history อ๋อ เออ เป็นเมืองที่ เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยแบบว่า เอ่อ ประวัติศาสตร์นะครับเค duration ล่ะมากี่เดือน เดี๋ยวนะ duration ในนี้เองบอกสามเดือน ในนี้เองบอกสามเดือนนะ อ่ะ few week อ่ะ few I want to explore before เออ few week อ่ะ few week อะไร ไอ้นี้ไอ้นี่ในนี้เองบอกสามเดือนไอ้บ้า อ่ะถาม job เฮ้ยมันอันนี้มันเขียนว่า barber แต่อันนี้มันบอกว่าไม่ได้เป็นแบบ unemployee ก็คือ ไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ได้เป็นพนักงานอะไรเลยนะครับ ว่างงานอยู่ แต่ใครเคาะวะใครเคาะอะไรอ่ะใครเคาะอะไรวะ ฉันน่าจะเสียงในเกมแล้วทุกคนเขาเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกอะใครเคาะก็ไม่รู้อะโอเค ไอ้นี่ อันนี้มันบอกว่ามันจะมันว่างงาน แต่มันโอ้ยไม่มีกระจิตกระใจละ มันบอกว่ามันจะไปทำเบเกอรี่ถามหน่อยมาทำไมมาถึงมาที่นี่ครับ ไอ้นี่ไม่ใช่คน ไอ้นี่มันบ้า เห็นไหมไอ้นี่มันบ้า คือถ้ายิงแล้วมีเขียวๆออกมาเนี่ยแสดงว่ามันบ้าแล้วทุกคน มันไม่ใช่คน มันเป็นมนุษย์ที่ปลอมแปลงมาให้ขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับปั๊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 บนี่เราต้องมาทำงานอะไรอย่างงี้เหรอวะเคยเชิญเชิญเชิญพี่ไปรอก่อนได้เลยเดี๋ยวผมเช็ดพื้นแป๊บโอเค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  อุ้ยมีเงินด้วยมีเงินเก็บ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 เงินก่อนหนึ่งดอลลาร์โถเอ้ยอ่ะสองดอลลาร์อ่ะ โอเคครับเอาสวัสดีพี่ชายอ่ะเชิญสแกนเลยครับนะสวัสดีครับ ชื่ออะไรเนี่ยเดเร็กบุ๊กโอเคเป็นเอ่อพนักงานไซต์ก่อสร้างมาจากแคนาดา มาที่นี่สองสอง week ก็คือสองสัปดาห์แล้วก็มาทำโปรเจกต์งานเนาะโอเคถามหน่อย เดเร็กบุ๊กเนาะ North แคนาดาโอเคครับผมก็แคนาดาเหมือนกันเนาะ duration amount amount take some time with the ทำไมอันทำไมพี่พูดว่าเป็นเดือนทำไมในนี้เขียนเขียนแค่สองสัปดาห์ล่ะ เคอา job ล่ะครับ maybe security one of those แล้วทำไมในนี้เขียน construction ทำไมในนี้เขียน construction ฮะ เห็นไหมเห็นไหมไอ้นี่มันจอมปลอมอันนี้มันหลอกลวง เช็ดเช็ดก่อนเช็ดก่อน check out the box ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็ดนี้ก่อน คืออะไรวะ check out the box ทำไม box เป็นไรอ่ะ อ๋อ มีกล่อง กล่องแปลกๆนะมาตั้งในที่ทำงานเรา โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะคืออะไร คืออะไร
Warning.
คน
Chemical contamination at Terminal thirteen.
คืออะไรคืออะไร
Reset ventilation systems immediately.
คืออะไรต้องทำอะไรอ่ะ ต้องทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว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 ต้องไปต้องไปปิดอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาสิบหกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไปปิดต้องไปปิด อะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะ ต้องดึงต้องดึงต้องดึง มือเหมือนมีใครเปิดสารอะไรมาก็ไม่รู้ครับทุกคน ปั๊บสับปึ๊บ
Ventilation systems have been reset. Return to your designated post.
อย่างวะ อย่างวะ อย่าให้กูสูนเด้อ อืม สูงจังอ่ะพี่ สูงจังเนี่ย <laughs> สูงเท่าไหร่เนี่ยพี่ชาย สูงเท่าไหร่นะพี่ พี่สูงเท่าไหร่นะครับ โอ้ยสแกนผิดที่ สแกนขึ้นไปทำไมล่ะพ่อมาล่ะ ชื่ออะไรน่ะทรีเวอร์ฮาโกบ เคมาจากเท็กซัส เท็กซัส ยู เอส เอ แล้วก็มาสองเดือน เอ้ยสอง week เคยถาม ถาม origin ครับ I'm from Texas โอเค เท็กซัส เท็กซัส โอเค โอเค มันก็เท็กซัสแหละเนาะ โอเค มากี่เท่าไหร่ครับ stay stay flexible on how อ๋อ two week อ่าโอเค two week two week ครับผม อ่าถาม เอ่อทำงานอะไร construction อ่า construction ถอน construction โอเค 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 ทำไมมาถึงมาที่นี่ครับ on vacation finally ทำไมอันนี้เขียน work assignment น่ะ ฮะ ฮะ ทำไมในนี้เขียน work assignment ฮะในนี้เขียน work assignment เอ๊ะอ่ะฮะ อ๋อเนี่ยทำไมในนี้เขียน work assignment น่ะทำไมคุณบอกว่าคุณมา vacation คุณพูดว่าคุณมาเที่ยว แต่ในนี้เขียนว่ามาทำงาน เมื่ออ้าว อ๋อ reload รีไม่ไม่มีอะไร reload เฉยๆ reload ปืนเฉยๆไม่อยาก reload ไง อันนี้ปืนเนื้อไม่ใช่ปืนจริงนะโอเคขอขอถามอีกรอบ ขอถามอีกรอบ ขอถามอีกรอบเพื่อความแน่ใจนะครับกะจะยิงกันแล้วเมื่อกี้ เออ swing a hammer for a living อ๋อโอเค โอเค อ่า listen เนี่ย อันนี้มันบอกว่ามาเที่ยว มาเที่ยวพักผ่อน แต่อันนี้เขียน work มึงใช่คนมะเนี่ยอุ้ยไม่ใช่คนว่ะ <laughs> เออจริงด้วย อะไรอ่ะ เย้ <laughs> ทุกคน ก็คือตอนนี้เราได้ เอ่อทำแบบเขาเรียกว่า เออ night shift ที่หนึ่งนะอ่าโอเคทุกคน เป็นไง เป็นไงทุกคนชอบไหมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว